แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ตัวของทองคำนั้น ตลาด สามารถทำสวิงนะครับ ซึ่ง เบรกต่ำกว่า swing low เดิมได้แล้วนะครับ ตลาดนะครับทำการเบรกต่ำกว่า low เดิมชุดนี้เกิดการ CHoCH เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดการทำ change of character คือการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมราคาโครงสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตัวทองคำนั้นวันนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะหาโซนแนวรับกับโซนแนวต้าน เพื่อจะหาจังหวะในการเข้าเทรดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน swing low นะครับ ยังไม่ยืนยัน swing low เรา low นี้ก่อนนะครับ เป็นตัวรับตัวนี้ยังไม่ยืนยันเนาะเราก็จะได้สวิงแบบนี้นะครับ เราก็จะมีจุดในการเข้าสัญญาณเทรดเนี่ย ซึ่งเราจะมีโซน <coughs> แนวต้านนะครับ อยู่ที่แถวๆราคา 2344 นะครับจุด88 แล้วก็โซนแนวต้านที่2เนี่ย นะครับ จะอยู่ที่ราคา 2361.42 ส่วนโซนแนวรับของทองคำวันนี้เรานะครับ เราจะมีโซนแนวรับเนี่ยอยู่ที่โซนราคา 2268.02 แล้วก็จะมีโซนแนวรับที่ราคา 2251.48 กลยุทธ์ในการเทรดทองคำวันนี้นะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ขึ้นมาทดสอบนะครับ ที่โซนแนวต้านที่1นะครับ หรือว่าขึ้นมาทดสอบ ที่โซนแนวต้านที่2นะครับ แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell นะครับ เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell เราจะ sell กลับลงมานะครับ มาเก็บ TP เนี่ยที่ราคา 2306.45 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง สัญญาณฝั่ง sell ในคู่ของทองคำวันนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะดักสัญญาณ buy นะครับ เราจะรอสัญญาณตัวทองคำเนี่ย ให้ลงมาทดสอบนะครับ ที่โซนราคา 2268.02 ซึ่งเป็นโซนแนวรับนะครับ หรือว่าลงมาทดสอบโซนแนวรับที่ 2 ที่ราคา 2251.48 รอสัญญาณแท่งเทียนนะครับกับตัว PA buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA buy buy กลับขึ้นมานะครับ เก็บ TP ที่ราคา 2306.45 stop loss ก็อยู่ที่ราคา 2244.27 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดนะครับ ฝั่ง sell และฝั่ง buy ในทองคำวันนี้